สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้กับการพามาทำคลิปภาคสนามแน่นอนวันนี้เรามาทดสอบอุปกรณ์ตกปลาหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งตัวนั้นก็คือรอกตกปลาเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า WOLF KAIDO นะครับสาวกงบน้อยสาวก Wolf นะครับได้ชมกันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลิปภาคสนามวันนี้ไปชมกันนะครับประสิทธิภาพของ WOLF KAIDO เป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันและนี่คือหน้าตาของเจ้า WOLF KAIDO นะครับที่เราจะทดสอบกันในวันนี้นะครับน้าหนวดจัดองค์ประกอบชุดคันเบ็ดเพื่อให้เข้ากับเจ้า WOLF KAIDO มากที่สุดเลยนะครับดูแล้วนะครับเมื่อประกอบกับชุดคันเบ็ดเนี่ยออกมาสวยงามดุดันเลยล่ะนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่เลือกใช้นะครับคันเบ็ดก็เป็น weight สี่ขีดสิบสอง weight เหยื่อห้าขีดสิบเจ็ด กรัมนั่นเองนะครับตัวนี้ใช้ทดสอบกันเป็นประจำสาย พี อี Strong Blue นะครับ พี อี หนึ่ง สายหน้า สามสิบ ปอนด์นะครับลักษณะของการจับถือเจ้า WOLF KAIDO เนี่ยจับได้สบายๆนะครับเข้าอุ้มมือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมือเอเชียอย่างคนไทยเรานี่เองนะครับนี่คือหน้าตานะครับลักษณะการจับถือของ WOLF KAIDO ครับและสำหรับตัวเหยื่อที่เราจะนำมาทดสอบกันในวันนี้นะครับสามประเภทที่คิดว่าหลายๆคนคงมีใช้กันอยู่แล้วนะครับเริ่มต้นด้วยกบยางนะครับนี่หนึ่งตัวแล้วก็กบไม้กบทรายหนึ่งตัวกบยางเนี่ยเป็น Fossil Max จากค่ายพลลัวนะครับกบไม้กบทรายตัวนี้เป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรจากค่ายนาเกมส์นั่นเองนะครับแล้วก็ลูกออสพอลลี่นะครับตัวนี้จากค่ายลิปลอยเจอลิปลอยเรียบร้อยแน่นอนนะครับอ่ะสามตัวนี้นะครับเราจะนำมาทดสอบกับอุปกรณ์ที่เรานำมาทดสอบกันในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้า WOLF KAIDO กับเหยื่อสามตัวนี้ครับเริ่มที่เหยื่อตัวแรกที่เราจะทดสอบกันในวันนี้เลยครับนี่ก็คือเจ้ากบยาง Fossil Max นั่นเองนะก็ทดสอบกับ WOLF KAIDO นะครับในเรื่องของการปรับคอน spool ก็ขยับได้นิดหน่อยตามแบบฉบับทั่วๆไปนะครับแล้วก็ปรับหน่วงเนี่ยน้าหนวดลองทดสอบตีแล้วนะครับน้าหนวดใช้ที่เบอร์หมายเลขสิบสองเพราะว่าหน่วงเขาจะมีสิบแปดเบอร์นะครับก็ลองเลือกใช้ตามที่เราถนัดดูนะครับที่นี่นะครับเป็นคลองเอ่อเป็นคลองหนองนาซา นะครับวันนี้อากาศจะค่อนข้างอึมครึมสักหน่อยนะครับ กบยางตัวนี้นะครับที่ทดสอบกับ WOLF KAIDO เนี่ยก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณแปดกรัมแน่ นะครับ <coughs> เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ ทดสอบด้วยการส่งเหยื่อแบบสบายๆนะง่ายได้อยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของระยะนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับอุปกรณ์ที่เรามีดูนะครับว่าสามารถทำได้ดีแค่ไหนรวมถึงประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยนั่นเองนะครับนี่คือ WOLF KAIDO นะครับทดสอบกับกบยางนะครับน้ำหนักประมาณแปดกรัมนะครับการตีแบบสบายๆนะครับด้วยการจับถือการหมุนก็ถือว่ายังลื่นอยู่นะครับก็เป็นรอกใหม่ด้วยนะครับในเรื่องของระยะยาวก็อาจจะดูในเรื่องของการแชร์ประสบการณ์จากหลายๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าระยะยาวในการใช้งานของ WOLF KAIDO เนี่ยด้วยตัวเฟืองข้างในเนี่ยยาวๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของงานบริการหลังการขายเนี่ยมีบริการโดยนาบิ๊กอยู่แล้วนะครับนาบิ๊กนักรบงบน้อยนั่นเองนะครับน้ำแห้งนะช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็น้ำแห้งเหมือนเหมือนกันนะเนาะ ที่บ้านน้าหนวดเองก็น้ำแห้งเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครบางคนที่กำลังตามหานะนักล่าอยู่นั่นเอง นะนี่เราทดสอบกันอยู่ที่ เป็นคลองต่อที่มันเป็นคลองส่งน้ำมายังบึงหนองนาซานะครับที่ เป็นจุดที่เราทดสอบกันเป็นประจำที่เคยทดสอบอุปกรณ์นี่แหละนะครับ <coughs> ลักษณะการหมุนการจับถือนะครับที่บรรยายไปก็ถือว่าโอเคเลยไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็การส่งเหยื่อเนี่ยทำได้ดีนะครับนี่คือกบยาง นะแล้วก็วันนี้ที่เลือกนำมาใช้เนี่ยก็เป็น spool ตื้นนะครับจริงๆแล้ว spool ตื้นของ WOLF KAIDO เนี่ยไม่ได้ตื้นซะทีเดียวนะต้องบอกว่ามันกึ่งลึกกึ่งตื้นนะครับจุสายสำหรับสายหน้าตัดขนาดไซส์สเปคญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถจุได้ถึง หนึ่งร้อยเมตรสบายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้โมเมนตัมของน้าหนวดตีแล้วเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าสมาธิมันหลุดไปนิดนึงนะครับมันไม่ได้ฟู่ในเรื่องของ อุปกรณ์ที่มีปัญหาหรอกนะครับในเรื่องของการปรับจูนเนี่ยจูนมาดีแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เหมือนตีแล้วหลุดมือนิดนึงนะครับก็เลยทำให้โมเมนตัมในการตีเนี่ยผิดเพี้ยนไปนิดนึงนั่นเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับรอกทุกตัวนะครับมีโอกาสฟู่ถ้าจูนไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราจูนดีเนี่ยสบายๆมากนะครับ พอดีเมื่อกี้เห็นปลาขึ้นตรงนี้ไงแล้วก็เลยตีหลุดมือไปนิดนึงนะครับจับ จับไม่ถนัดนั่นเองนะ ก็เลยทำให้โมเมนตัมการส่งเหยื่อการกระชากเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับในเรื่องของการส่งเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาสำหรับเจ้า WOLF KAIDO ทดสอบกับกบยางเนี่ยสบายมากนะครับ จริงๆแล้วรอกทุกตัวเนี่ยงานกบยางเจ็ดกรัมแปดกรัมเก้ากรัมไปถึงสิบกรัมเนี่ยต้องตีให้มันสบายๆอยู่แล้วนะครับมันไม่น่าจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือการทดสอบกับเหยื่อตัวแรกนะครับเป็นกบยางกับ WOLF KAIDO ครับต่อกันที่เหยื่อตัวที่สองนะครับนี่คือกบไม้กบสายไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรจากค่ายนาเกมส์นั่นเองนะครับ เปลี่ยนมุมบ้างนะมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ระบบหน่วงระบบ คอน spool ยังเหมือนเดิมนะครับกบไม้กบสายก็จริงๆแล้วถามว่าถ้าเซตดีๆตั้งการ์ดดีๆหมายถึงว่าการ์ดกันสวานะครับก็สามารถตีบนกอบัวอะไรพวกนี้ได้นะครับโดย action ต่างๆของ ตัวเหยื่อเองเนี่ยนะครับจะ มีความต้านลมอยู่บ้างนะครับแต่วันนี้โชคดีนะอากาศถึงแม้ว่าจะอึมครึมเนี่ย แต่ไม่มีลมนะครับในเรื่องของการส่งเหยื่อก็เลยไม่ค่อยจะเห็นถึงปัญหาสักเท่าไหร่นะครับน้าหนวดเน้นในเรื่องของการส่งเหยื่อแบบสบายๆนะครับด้วยงานปลาช่อนทั่วๆไปนะครับเราไม่ได้ไปเน้นในเรื่องของการทำระยะ นะครับถ้าใครเน้นในเรื่องของการทำระยะเนี่ยก็พยายามจัดองค์ประกอบนะครับจัดองค์ประกอบอุปกรณ์ดีๆเนี่ยก็สามารถตีได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เช่นเพิ่มความยาวของคันไหมนะครับลดขนาดของหน้าตัดสายลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักเหยื่อ นะครับถ้าจัดองค์ประกอบประมาณนี้ก็สามารถตีได้สบายๆอยู่แล้วนะครับกบไม้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่สมควรที่จะตีได้โดยไม่มีปัญหาสำหรับรอกทุกตัวแล้วก็ องค์ประกอบอื่นๆที่จัดแล้วเหมาะสมเนี่ยมันควรทำได้ดีนะครับในเรื่องของการปรับหน่วงยังอยู่ในในหน่วงเดิมอยู่นะครับแต่ก็ตัวเหยื่อเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับน้าหนวดขอปรับขึ้นมาหนึ่งคลิกเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการตีนั่นเองนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการตีการส่งเหยื่อก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องพะวงกับในเรื่องของ อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการฟู่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ สวยนะในคลองนี้จะมีในลักษณะของหมายในลักษณะแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยแต่ก็จะมี ชาวประมงหรือว่าชาวบ้านเนี่ยมาทงเบ็ดกันเยอะเหมือนกันนะครับตลอดเส้นทางเลย <coughs> จะเห็นว่าน้าหนวดเนี่ยจะค่อนข้างเน้นในเรื่องของการตีสบายๆนะครับเพราะว่า บางหมายที่เรามาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเค้นเพื่อสร้างประสิทธิภาพนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะสร้างประสิทธิภาพก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยเน้นออกหมายทั้งวันหรืออะไรแบบนี้ WOLF KAIDO ก็ตอบโจทย์นะครับด้วยการใส่ spool กึ่งลึกกึ่งตื้นตัวนี้แหละนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น spool ลึกก็ได้นะครับ แล้วก็คำถามที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับงานชะโดไหวไหมนะหนวดมองว่าสบายมากนะครับด้วยระบบเฟืองด้วยระบบกลไกต่างๆเนี่ยปัจจุบันค่อนข้างเป็นสากลในเรื่องของการออกแบบรอกตกปลาสักหนึ่งตัวนะครับที่จะให้ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับ บางคนชอบ ตกปลาช่อนนะครับก็แค่เปลี่ยนคันเบ็ดเปลี่ยนสายนะครับแล้วก็เปลี่ยน spool นะครับแล้วก็รูปแบบของเหยื่อที่เลือกใช้นะครับให้เหมาะสมนั่นก็สามารถตกปลาช่อนได้อย่างมีความสุขแล้วแหละนะครับส่วนใครที่เลือกตกปลาชะโดก็เลือกคันใหญ่นิดนึงนะครับเวทหนักๆนิดนึงสายให้มันเหมาะสมสำหรับสู้สัตว์ใหญ่นิดนึงก็เพียงพอรวมไปถึงตัวเหยื่อด้วยนะครับรวมไปถึงตัวเหยื่อด้วยที่นะครับจัดองค์ประกอบตัวเหยื่อดีๆเนี่ยก็สามารถสนุกสนานกับเกมใหญ่ๆได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือการทดสอบนะครับเจ้า WOLF KAIDO ทดสอบกับเหยื่อประเภทที่สองนั่นก็คือกบไม้กบสายนะครับจากค่ายนะเกมส์นั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับสบายๆสำหรับกบไม้กบสายนั่นเองและ WOLF KAIDO ต่อไปเป็นเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับทดสอบกับพอลลี่นะครับเจ้าลูกออสจากค่ายลิปลอยนะครับก็ทดสอบในแนวของ skipping เบาๆนะครับก็ดูซิว่าประสิทธิภาพของตัว WOLF KAIDO เนี่ยนะครับเมื่อปรับจูนหน่วงระบบต่างๆเนี่ยสามารถตี skipping ได้ไหมนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับน้ำหนักเหยื่ออุปกรณ์ต่างๆที่เรามีเนี่ยนะครับเราสามารถจูนนะครับแล้วก็สร้างวิธีการใช้งานของมันได้หลากหลายรูปแบบอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือตัวลิปลอยพอลลี่นะครับน้ำหนักตัวมันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า กรัมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วน้าหนวดจูนอะไรบ้างนะครับก็คอน spool ยังเหมือนเดิม ปรับแม่เหล็กให้มันหนักขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับส่วนตัวของน้าหนวดเนี่ยเวลาตี skipping เนี่ยก็ จะค่อนข้างซ้อมก่อนนะ แล้วก็นิ้วเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ที่ spool ตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปปิดคอน spool ให้มันแน่นซะทีเดียวนะครับในเรื่องของการ skipping ก็ซ้อมบ่อยๆนะครับถ้าซ้อมบ่อยๆก็ มีโอกาสที่จะ ฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็เก่งขึ้นได้นะครับ ไอเราเองก็ครูพักลักจำเหมือนกันนั่นแหละนะครับ <coughs> ทดสอบนะกับเหยื่อประเภทเหยื่อยางที่ ทดสอบด้วยวิธีการ skipping นะครับกับ Wolf Kaido นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อยางจากค่ายลิปลอยนะ เป็น ลิปลอยพอลลี่นะครับเจ้าลูกออสนะครับ วิธีการในเรื่องของการตี skipping เนี่ยก็ลองไปศึกษาดูใน ออนไลน์ต่างๆนะมีสอนเยอะแยะมากมายนะครับใครๆก็ตีได้นะครับ <laughs> นะลองฝึกฝนเยอะๆวันนี้มาทดสอบกับเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับนี่กับลิปลอยพอลลี่เท่านั้นเองนะครับ ก็ Wolf Kaido สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับจูนน้ำหนักเหยื่อนะครับในการตี skipping ตี skipping ดีซะด้วยนะสำหรับเจ้าพอลลี่นะเมื่อประกบคู่กับลิปลอยไม่ใช่พอลลี่เนี่ยประกบคู่กับเจ้า Wolf Kaido นะครับแล้วก็อุปกรณ์ดีๆเนี่ยก็สามารถตี skipping ได้สบายๆเลยนะครับถือว่าสนุกซะด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าน้าโหนดเองไม่ค่อยมีผลงานนะกับเรื่องของงาน skipping สักเท่าไหร่นะครับก็เป็นแค่การตีเพื่อนะครับตอบโจทย์นานานักตกปลาหลายๆคนนะครับว่ามันตีได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอีกสักหนึ่งไม้นะครับ เนี่ยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ทุกคนนะครับสำหรับลิปลอยพอลลี่กับเจ้า Wolf Kaido นั่นเองสบายมากนะถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับงาน skipping ก็ได้เช่นกันสำหรับเจ้า Wolf Kaido
และนั่นก็เป็นผลการทดสอบในวันนี้นะครับสำหรับเจ้า Wolf Kaido สาวกงบน้อยนะครับสาวกหมาป่านะครับที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันซะเหลือเกินนะครับน้าหนวดก็หยิบจับมารีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทดสอบกับเหยื่อสามประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นกบยางกบไม้กบทรายนะครับรวมไปถึงปลายางงาน skipping นะครับหรือว่าเหยื่อยางงาน skipping นะครับก็เห็นแล้วเนาะประสิทธิภาพของ Wolf Kaido ผ่านแน่นอนครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางนาบิ๊กนักรบงบน้อยด้วยนะครับสำหรับความอนุเคราะห์นะครับที่อนุเคราะห์เจ้า Wolf Kaido มาให้น้าหนวดเนี่ยได้ทำรีวิวเพื่อประกอบการศึกษานะครับแจกจ่ายข้อมูลกับทาง เอฟ ซี ทุกๆคนนั่นเองนะครับขอบคุณเหยื่อดีๆนะครับจากค่ายพลลัวด้วยนะครับเจ้า Fossil Max สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับขอบคุณไอ้ป๊อก สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับจากค่ายนักเกมส์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลิปลอยเรียบร้อยนะครับลิปลอยพอลลี่นะครับหยิบลิปลอยเรียบร้อยแน่นอนนะครับจากลิปลอยด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังพิจารณาการตัดสินใจการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาอีกสักหนึ่งรายการขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผิดพลาดประการใด ในคลิปเนี่ยนะหนูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังมีอีกหนึ่งคลิปสำหรับ Wolf Kaido นะเป็นคลิปผ่ารอกรอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น